จริงๆแล้วเนี่ย มันต้องใช้หลักความรู้ ทางวิทยาศาสตร์ ทางการแพทย์ เพื่อจะมาดูว่ามันควรจะแก้ปัญหาอย่างไรอย่างมีระบบ แล้วก็สื่อความหมายนั้นเนี่ยให้กับประชาชนให้เข้าใจไม่ให้เกิดการตื่นตระหนก เขาเรียกว่า empowerment ประชาชนโดยการที่ให้เขาเข้าใจเรื่องราวแล้วเขาคิดเองได้ตัดสินใจเองได้เพราะ ใครใครก็รัก ถ้าวันนี้เนี่ยถ้าเรายังไม่ให้เขาเข้าใจดีเนี่ย แล้วก็เรื่องเล็กๆน้อยๆก็ปล่อยให้มันลุกลามยกตัวอย่างเช่นเรื่องการฉีดวัคซีนและแพ้ ก็ไม่ได้พิสูจน์ให้เห็นชัดว่า มันแพ้เพราะว่ายา วัคซีนหรือแพ้เพราะเรื่องสาเหตุอื่น ต้องพิสูจน์ถ้ายังพิสูจน์ไม่ได้ต้องหยุดฉีดก่อนในตัวนั้นใช้ตัวอีกตัวที่ไม่มีปัญหาฉีดมันต้องเป็นอย่างนั้นนี้วันนี้เนี่ย ไม่สามารถพิสูจน์แล้วก็ไม่พูดให้ประชาชนเข้าใจได้ว่าตกลงมันเป็นอะไรแน่แล้ววัคซีนที่คุณมีอยู่เนี่ย มันประชาชน สบายใจไหม อันนี้ไม่ใช่ว่าอยู่ๆมาถึงสั่งฉีดคุณต้องฉีดยี่ห้ออะไรก็ต้องเอา มันผมคิดว่ามนุษย์เขามีความคิดเขามีความรู้สึกเขากลัวตาย กลัวป่วยเหมือนกันอย่างแอสตราเซเนกา เราจะต้องรอให้โรงงานวัคซีนของสยามไบโอเสร็จก่อนหรือเปล่า หรือว่าขณะนี้เราจะเอามาจากที่ไหนก่อนได้ไหม วันนี้ต้องระดมเรื่องวัคซีนนะในเมื่อ มีความเร่งเราเรียกว่ามันเป็นเรื่องของการเร่งด่วน มันต้องเร่งด่วนจริงๆเพราะฉะนั้นเร่งด่วนจริงๆเนี่ยมันจะใช้ระบบของที่มันเป็นทางการอย่างเดียวไม่ได้ อย่างเช่นว่าวัคซีนเนี่ยที่ไหนมีเหลือ เพราะประเทศที่มีตังเนี่ยมันซื้อมาเกิน ไปขอเจรจาได้ไหม แบ่งซื้อมาได้ไหมหรือไม่ก็บอกนี่ผมมีออเดอร์จะมาถึงผมเดือนกรกฎาแต่เดือนนี้ผมจำเป็นต้องใช้ยืมก่อนได้ไหมแล้วกรกฎาผมใช้คืน
อืม
อย่างเงี้ยได้ไหมเพื่อจะได้เอาของเข้ามาก่อนทางการทูตเอ่ยทางความสัมพันธ์ส่วนตัวทางความสัมพันธ์ของพ่อค้ากับบริษัทต่างๆกับรัฐบาลต่างๆในต่างประเทศเขามีอยู่ ใช้เขาสิครับ วันนี้ใครก็อยากทำงานให้บ้านเมืองเท่านั้นยามวิกฤตอย่างเงี้ยใครอยากช่วยหมดนี่เราต้องใช้เขา ผมว่าอย่างเช่นไฟเซอร์เนี่ย สิงคโปร์มีเหลือไหม ยืมก่อนได้ไหม อิสราเอลสั่งมาเยอะ ตอนช่วงคุณเลือกตั้งตอนนี้เลือกตั้งเสร็จแล้วคุณมีเหลือไหม เพราะวันนี้อิสราเอลก็เปิดประเทศได้แล้ว นะเพราะเขาฉีดไปเยอะ ถ้าเราเข้าไปดูเว็บไซต์เนี่ยประเทศไทยมีไฟเซอร์เข้ามาแล้วแต่เป็น emergency เข้ามาไม่รู้จำนวนเท่าไหร่ แต่ว่าคงไม่มาก คงเอามาใช้กัน ไม่กี่คนนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเพราะว่ามันในวันนี้ใครอยากรู้ใครขายอะไรที่ไหนเนี่ยมันข้อมูลมันไม่เป็นความลับแล้ว ผมว่าวันนี้วัคซีนเนี่ย ยังไงก็ต้องใช้ ยังไงก็ยังเป็นส่วนสำคัญอย่างหนึ่งของ pandemic ในยุคนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องด้านเศรษฐกิจด้าน psychology หรือ ด้านการ การเพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับโดยเฉพาะภูมิคุ้มกันหมู่ที่เราต้องการ นะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่า รัฐบาลต้องเปิดเสรี นำเข้า ไอ้วัคซีนได้แล้วแล้วไม่ต้องไปหวงประชาชนไอ้ภาคเอกชนเขาจะช่วยเขาจะออกตังเองอะไรเองเนี่ย ไปห้ามเขาทำไม
อืม
วันนี้อยากใช้งบประมาณหรือไง นะครับเพราะฉะนั้นผมว่ามันต้องวันนี้มันต้องใจกว้างแล้วครับวันนี้ต้องทุกอย่างต้องหา solution อย่างเดียว อย่าเป็นคนที่มีปัญหาเราต้องเริ่มรีบเปิดท่องเที่ยวเพราะท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็น 10% ของ GDP นะรายได้
ครับ
แล้วถ้าเราปิดไปนานเขาก็ย้ายตลาดไปที่อื่นซะ เพราะตอนนี้บางประเทศเปิดแล้ว มาลดีฟนี่เปิดให้ไปฉีดวัคซีนฟรีเลย นะครับยกเว้นอินเดียตอนนี้กลัวอินเดียหมด นะครับที่ดูไบก็เหมือนกัน
อืม
ดูไบนี่หลังรามาดันแล้วเนี่ยนะฮะก็ฉีดวัคซีนฟรีเหมือนกันนักท่องเที่ยว
อืม
เพราะว่ามาที21วันอ่ะ
อืม
ใครไม่อยากได้นักเที่ยวอยู่21วันเสียค่าวัคซีนไป1,000 พักโรงแรม21วันมาช้อปปิ้งมากินคุ้มจะตาย
อืม
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยวัคซีนเนี่ยเขาถือเป็นของ luxury เป็นของฟรีไปเลยเอางี้ว่าบ้านเราเป็นเรื่องที่ของหายากอ่ะ
อืม
บรรดาพวกที่ กอง เชียร์ หรือสลิ่มทั้งหลายเนี่ยก็อยากได้ไฟเซอร์ อยากได้ไฟเซอร์แต่ไม่มีไฟเซอร์ให้
ครับ <clears throat>
ทีนี้เมื่อ 2-3 วันที่แล้วอะครับมันมีกระแสเรื่องการออกนอกประเทศนะครับเรื่อง คนไทยคนรุ่นใหม่รู้สึกว่าสิ้นหวังกับการบริหารจัดการหรือแม้กระทั่งเรื่องการเมืองเรื่องระบอบการปกครองเรื่องอะไรประมาณนี้ครับพี่ Tony พอจะมองเรื่องนี้ยังไงแล้วก็อยากจะให้คำแนะนำกับคนรุ่นใหม่ที่คิดว่าอยากจะออกไปตั้งถิ่นฐานหรือแม้กระทั่งแบบ ไปทำงานชั่วคราวนอกประเทศแล้วกลับมาอะไรประมาณนี้ครับ
มันมีกระแสที่
ก็ เรื่องนี้
ครับ
ขอตอบยาวนิดหนึ่งเพราะว่าผมตกใจเหมือนกัน4
ครับ
วัน 700,000
ครับ แล้วครับแล้วก็พุ่งจำนวนขึ้นเรื่อยๆและล่าสุดรัฐมนตรี
ฮะ
DS ก็สั่งจับตา ห้องนี้อยู่
ครับ
ครับต้องเปลี่ยนชื่อกันเลยนะ
ผมคิดว่า มันยังมีอาจารย์บางคนก็ออกมาพูด คือสรุปแล้วเราไม่เข้าใจคนเราไม่พยายามจะเข้าใจประชาชน โดยเฉพาะประชาชนใน Gen Z หรือว่า Gen X เนี่ย Gen Y โทษ Gen Z กับ Gen Y เนี่ย มันเป็นช่วงที่วิธีคิดเขามันไม่เหมือนเรา เกิด generation gap for sure นะครับวิธีคิดของคนต่าง
อืม
generation มันไม่เหมือนกันมันคิดไม่เข้าใจกันแล้วก็ไม่พยายามจะเข้าใจกัน
ครับ
เกิด digital gap เกิดความเข้าใจในเรื่องของ digital thinking เนี่ยมันผิดกันระหว่างคนแก่กับคนกับเด็กเพราะฉะนั้นความไม่เข้าใจ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ไม่ความไม่อยากฟังไม่สนใจแล้วมีอำนาจก็อยากจะใช้แต่อำนาจเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้เลยที่สังคมมันจะพัฒนาไปได้ เราต้องพยายามเข้าใจและฟังเขาอย่างผมดูคลิปของอาจารย์กนกรัตน์ นะครับ
ครับ
เลิศชูสกุลเลยเนี่ย คือแกเป็นคนทำ survey เกี่ยวกับเรื่องของ แนวคิดวิธีคิดของเด็กรุ่นใหม่ ตั้งแต่ Gen Z กับ Gen Y พวก Millennial เนี่ย ก็ คือคนเหล่านี้ เขากำลังมองว่า โลกมันไปตรงนี้แล้วเนี่ยแล้วบ้านเราเป็นอย่างเนี้ย เขาอยากเห็นอนาคตเขาอ่ะเขาจะไปทางไหนดี พอเรียนจบมาแล้วไม่รู้จะทำอะไรอะไรเงี้ยคือเท่าที่ผมดูเห็นว่า เด็กอายุที่อยู่ใน 700,000 เนี่ย ที่อายุอยู่ระหว่าง 25 ถึง 35 เยอะ ก็ ถ้าเรามองย้อนไปสมัยก่อนนะครับ สมัยผมเด็กๆอ่ะ มีโรบินฮูดไปอยู่อเมริกาเยอะแยะเลย
อืม
บินไปเที่ยวเป็นนักท่องเที่ยวแล้วก็โดดร่ม ไม่ต่อวีซ่าละเพราะว่าไม่รู้จะทำไงก็อยู่นั้นจนผลสุดท้ายก็ได้ green card บ้างได้ citizen บ้าง แล้วก็มีลูกมีหลานเรียนหนังสือกันอยู่เมืองนอก มันมีมาช้านานและทุกประเทศดูสังเกตดูประเทศลาตินอเมริกันก็ไปอยู่กันเยอะ เพราะว่า ทุกคนเกิดมาแล้วเนี่ยจะดิ้นรนเพื่ออนาคตตัวเอง เพราะนั้นถ้าดิ้นรนแล้วเนี่ยทางเมืองไทย ไม่มีลู่ทางของเขาเขาก็แอบไปสมัยก่อนก็ไปในลู่ของโรบินฮูดแต่สมัยนี้เนี่ยเขามีข้อมูลมากกว่าสมัยก่อน เขาก็มีความรู้แล้วโลกเนี่ย บางประเทศเนี่ยมันเป็นสังคมที่มีคนแก่เยอะกว่าเด็กละ เพราะพวกที่คุมกำเนิดเก่งๆเนี่ยก็มีแต่คนแก่เด็กๆรุ่นเด็กวัยแรงงานไม่มี
ครับ
เขาก็อยากได้อะ แล้วมันก็เป็นช่องว่างที่พวกนี้คิดว่าเอ๊ะ ผมไปทำงานที่โน่นน่าจะดีกว่าไหมอะไรไหม บางพูดบางประเทศบอกว่าไปเลยอย่างสวีเดนยินดีต้อนรับอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาต้อง
<chuckles>
แม้กระทั่งที่ UAE เนี่ยนะครับ เขาไม่ให้ citizen ก็จริงเนี่ยแต่วีซ่าเขาให้ง่ายมาก วีซ่าทำงานทำอะไรเนี่ยมาท่องเที่ยวทำงานมาอยู่ที่นี่อยากได้
อืม
resident เนี่ยง่ายมาก เพราะอะไรเพราะประชากรเขามีไม่มากแต่เขาต้องการประชากรจากชาติอื่นมาช่วยสร้าง เศรษฐกิจให้เขา เขาก็ยินดีรับ นี่ของเราเรามีประชากรเยอะ แต่เราปิดเศรษฐกิจของตัวเราเองเรา slow down เศรษฐกิจทางด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ไม่รู้แหละ หรือทำไม่เป็นก็ไม่รู้เนี่ยแต่ปัญหาก็คือว่าทำให้เด็กที่มันจบมาแต่ละปีเนี่ยเริ่มคิดเฮ้ยจบมาทำอะไรดีวะ เพราะฉะนั้นมันก็คิดแล้วก็บังเอิญว่า คนที่คิดเนี่ยเห็นได้ข่าวว่า คิดเล่นๆเล่นๆแค่นั้นเองแค่เอาขำๆอ่ะแต่เสร็จแล้วปรากฏว่าเฮ้ยมันมากระแสมันมาจริง
อืม อืม
เขาก็ไม่คิดซีเรียสเราคนที่คิดเว็บไซต์นี้ขึ้นมาเนี่ยเท่าที่ผมฟังจากไอ้ข่าวเนี่ยนะเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
โลกการทำมาหากินในโลกยุคใหม่มันมีสารพัดอย่าง เขาเรียกว่า เป็น gig labor ก็ได้
อืม
ไม่ใช่เป็น gig labor หมายความว่าเป็นงานชั่วคราวก็ได้
ครับ
งาน ทำเป็นชั่วโมงเป็นอะไรพวกนี้ได้หมดเพราะฉะนั้นเด็กก็เริ่มคิดละ เริ่มศึกษาแล้วว่าจะไปทำอะไรที่ไหนดีๆที่เขาจะมีอนาคต นะครับบางที่บางคนเนี่ย ที่ไปอยู่เขาก็เห็นว่าอย่างพวกไปอยู่โรบินฮูดก็มีอนาคตไปได้ มันเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องดิ้นรนฮะเพราะฉะนั้นตัวอย่าไปโทษใคร เราต้องโทษว่าเราต้องทำเศรษฐกิจให้ดีและสร้างอนาคตให้เขาเห็นอนาคตเขาถึงเพราะโดยปกติไม่มีใครอยากจากบ้านเกิดเมืองนอนหรอกครับ
ใช่ ครับ
แต่ว่าถ้ามันไม่มีช่องทางเขาก็ต้องไป เหมือนทฤษฎีทางอาชญาวิทยามีเดียของโรเบิร์ตเมอร์ตัน เขาบอกว่า ถ้าช่องทางที่ถูกกฎหมาย ไม่เปิดให้เขา
อืม
เขาก็จำเป็นต้องไปหาเงินจากช่องทางที่ผิดกฎหมาย
อืม
นั่นคือเขาไม่มีโอกาสในสิ่งที่ถูกต้องเขาก็เลยต้องไปหากินอย่างอื่นแทนนั่นคือสิ่งที่มันเป็นทฤษฎีเพื่อความอยู่รอดของมนุษย์ นะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้เนี่ยเขาคิดว่าเขาไม่มีอนาคตเขาจะไปก็เป็นเรื่องที่ ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ เป็นธรรมชาติแต่ว่าเราจะต้องทำความเข้าใจแล้วก็เราก็จะต้องสร้างเศรษฐกิจให้เขามีเห็นอนาคตสิครับวันนี้ถ้า GDP โตอย่างนี้เนี่ย ตกมาแล้วก็โตไปคือ 2-3% เนี่ยนะ เด็กที่จบใหม่ตกงานหมดนะครับ มันแอบสอบเข้าไปสู่ระบบงานไม่ได้
อืม
เพราะ GDP ประเทศไทยที่เรากำลังเป็นประเทศกำลังพัฒนาอยู่ ต้องโตอย่างน้อย 4.5% นะ อย่างน้อย 4.5 ถึง 5% ถึง 5% นั่นนะมันถึงจะแอบสอบคนที่จบใหม่ๆแล้วก็ยังไม่พออีกว่า เทคโนโลยีเนี่ยมันจะ disrupt คนจะตกงานอีกเยอะ นะครับ คนจะตกงานอีกเยอะ แล้วไงอ่ะ เขาไม่มีอนาคตเนี่ยเขาก็ต้องดิ้นรนไปอันเนี้ยต้องพยายามเข้าใจเขาครับอย่าไปมองเขาว่าเฮ้ยไอ้พวกนี้ไม่รักชาติไม่อะไร บ้าไปแล้วคำพูดเหล่านั้นมันตกยุคเขาเรียกเป็นยุคของ เขาเรียกว่า generation gap digital gap มันเกิดขึ้นดังนั้นพยายามเข้าใจเถอะ เราต้องเข้าใจ generation แต่ละ generation เขาคิดยังไง อย่างที่ผมย้ำไปแล้วว่า Gen Z นี่มันเกิดมาเป็นยุคดิจิทัล Gen Y มันเกิดมาเป็นยุคเทคโนโลยี เพราะนั้นมันเป็นวิธีคิดเขาต่างกับเราที่เกิดมาในยุคที่มันต้องปากกัดตีนถีบที่ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรมากมาย มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เราต้องเข้าใจเขา นะครับถ้าคนไม่เข้าใจลูกสมมติลูกไปคิดอย่างนึงตีลูก อย่างเงี้ยลูกหนีหมด
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเริ่มต้องอย่างผมก็บอกผมบอกนะว่าบอกกับภรรยาผมเนี่ยว่า เวลา ปกครองลูกเนี่ยเราต้องเหมือนเป็นเพื่อนเขา เขาจะกล้าพูดความจริงกับเรา เมื่อเขากล้าพูดเราเนี่ย มันก็ทำให้เราเนี่ยให้คำแนะนำปรึกษาเขาได้ถูก เพราะในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่ที่มี
ครับ
maturity กว่าแต่เด็กความคิดมันไม่เหมือน
อืม
ครับ
และเด็กยุคนี้นะฮะ อย่าโกหกนะ
อืม
เขาไม่ชอบโกหกนะ
ครับ
ครับ
ทำผิดไม่เป็นไรเขายอมรับได้เขาให้อภัยได้แต่ว่าโกหกไม่ได้
อันนี้จริง
อืม
แล้วก็ อย่าไปก้าวล่วงในชีวิตส่วน ตัว อันนี้คือสิ่งที่มันวิธีที่มันต่างกันจากรุ่นเรา
ครับ
ค่ะคืออันเนี้ยเหมือนว่าถ้าสมมติ คุณ Tony เป็นรัฐบาลตอนเนี้ยค่ะแล้วเจอกระแสนี้ใช่ไหมคะคุณ Tony บอกว่าจะเรียกคนไปนั่งคุยใช่ไหมคะคืออยากรู้ในรายละเอียดอะค่ะถ้าสมมติว่าเป็นรัฐบาลตอนเนี้ยจะ convince คนรุ่นใหม่หรือว่าคนรุ่นเรายังไงอะค่ะให้แบบให้เรารู้สึกว่าเราอยากอยู่ที่นี่อย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าผมเป็นมันคงไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
เจ็บ <laughs> เจ็บ
เพราะว่าผม
นั่งปรบมือกันตามบ้านเต็มไปหมดเลยตอนเนี้ย
<laughs>
ไม่ปล่อยให้ ผมคงไม่ปล่อยให้เศรษฐกิจเป็นอย่างเงี้ย
อืม
แล้วผมคงไม่ปล่อยให้คนต้องอดตายฆ่าตัวตายไปเผาลมควันตายอะไรพวกนี้คงไม่เกิดไม่ปล่อยแน่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
น้ำตาร่วง
คือ เราต้องพัฒนาเศรษฐกิจมากกว่านี้แล้วก็การจะต้องปิดต้องอะไรอะไรเนี่ยต้อง balance ไม่ใช่ว่าเป็นลักษณะ ทำคืออย่างนี้ วิธีคิดของจุดอ่อนของคนไทยเนี่ย ชอบทำอะไรทีละอย่าง
อืม
แล้วมันแก้ปัญหาสมมติเราแก้ปัญหา จุดที่หนึ่ง มันสร้างปัญหาใหม่แล้ว
อืม
ถึงแม้จุดที่หนึ่งหายไปมันปัญหาใหม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราต้องเอาปัญหาทั้งหมดมาขึงสมมติมี10จุดต้องทำให้พร้อมกัน
ครับ
ทำทีละอย่างไม่ได้หรอกครับไม่ทันกิน แล้วก็มันแก้ไม่ได้ด้วยมันสร้างปัญหาใหม่ดังนั้นเนี่ยเราต้องขึงปัญหาทั้งหมด10อย่างแล้วทำแก้พร้อมมัน10อย่าง แล้วเศรษฐกิจมันจะก้าวหน้าไปแล้วขณะเดียวกันต้องมองไปไกลฮะ ว่า ไอ้ มันอะไรจะมา disrupt อะไรเทคโนโลยีอะไรที่จะเป็นเทคโนโลยีอนาคตต้องเอาเข้ามาใช้ให้หมดนะครับเราคิดเองไม่ได้ก็ซื้อมาใช้ คิดเองได้คิด นะครับคิดต่อยอดคิด นะครับวันนี้มันต้องส่งเสริมคนรุ่นใหม่ ต้องใช้สมองคนรุ่นใหม่ใช้ พลังความอะไรมุ่งมั่นตั้งใจแบบคนรุ่นเก่า ประสบการณ์คนรุ่นเก่าแต่คนรุ่นใหม่ต้องเป็นหัวหอกในการคิดเรื่องใหม่ๆทำเรื่องใหม่ๆ ต้องจับเข่าคุยกับคนรุ่นใหม่ฮะอย่าไปคิดว่าต้องคุยไม่ใช่แวดล้อมเราเนี่ยนั่งคุยพวก60กว่าเท่านั้นเนี่ย คนเกษียณนั้นมานั่งคุยกัน มันไม่ทันนะ เอาเรื่องหลักคำถามหลังก่อนนะฮะเรื่องไฟเซอร์ ก็มันมีเว็บไซต์ของไฟเซอร์ฮะแล้วก็มีแผนที่ประเทศ ถ้ามันสีเหลืองเนี่ยก็คือว่าเอาเข้ามาแล้วก็มีของประเทศไทยมีด้วยนะครับแต่ว่าเขาเขียนว่าเป็นเข้ามาเป็น emergency ก็อาจจะเข้ามาจำนวนไม่มากไม่ได้เข้ามาเป็นเรื่องเป็นราวนะครับแต่ว่ามันมีหลักฐานอยู่แค่นั้นเองเรื่องกฎหมายเรื่องรัฐธรรมนูญที่ดีและถูกฉีกทิ้งเนี่ย มันเป็นคำถามที่ดีผมก็โดนฉีกมาแล้วเนี่ยผมก็เลยไม่รู้จะตอบยังไง น้องสาวก็โดนฉีกมาแล้วเนี่ยโดนทั้งพี่ทั้งน้องก็เลยไม่แน่ใจว่า จะตอบยังไงดี
มีคนพูดว่า
สรุปแล้วก็คือว่า
ครับ
ถ้า คือวันนี้เนี่ย ประชาชนไทยเนี่ย ต้องสนใจการเมืองขึ้น
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ค่อยสนใจการเมืองถ้าเราสนใจการเมืองการเมืองก็จะสนใจเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราสนใจการเมืองเรา
อืม
voice concern ว่า อยากเห็นบ้านเมืองไปอย่างนี้อย่างนี้นี่ ม
ครับ
ันก็จะมีความหมายมากขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคนที่นอนหลับไม่รู้คนคูไม่เห็นมันเยอะไง
อืม
ก็เลยใครอยากทำอะไรก็ทำได้ถึงเวลามาก็ ก็ออกมา
เราต้อง
จัดการ
สู้ ต้องสู้แบบพม่าครับคุณทักษิณคือพม่าเนี่ยผมว่ามินออนไลน์เนี่ยอาจจะไม่รอดนะเนี่ย
<laughs>
อาจจะไม่ชะตาขาด
ผมก็ไม่อยากเห็นการนองเลือดในประเทศนิสัยผมเนี่ยมันไม่ใช่นักปฏิวัติ
ครับ
ผมเป็นนักบริหารนักแก้ปัญหาเป็นนักคิดเพราะฉะนั้นผมเองเนี่ยก็จะไม่ค่อยนิยมเรื่องของการใช้กำลังอะไรเท่าไหร่แต่ปัญหาคือว่า
ครับ
วันนี้ประเทศมันก็อยู่ในจุดซึ่ง เราก็เป็นห่วง นะครับเป็นห่วงเพราะอะไร เพราะว่า รีจีมเนี่ย หรือคนที่ปกครองประเทศเนี่ย ไม่ได้ให้ความตื่นตัวต่อสิ่งที่โลกกำลังเปลี่ยนไป ไม่ได้ความเข้าใจกับคนรุ่นใหม่ที่คิดอะไรอยู่
อืม
นะครับเพราะนั้นก็เลยทำเหมือนกับ มันจะถอยหลังอ่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้มันต้องยอมรับความจริงแล้วก็เดินหน้าไปด้วยกันอย่างเป็นความจริง มันก็ไม่มีอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเราไปกลัวบางทีกลัวเด็กรุ่นใหม่ กลัววิธีคิดเขา ความจริงไม่เห็นเป็นอะไรเลย เขาอยากคิดอะไรดังๆก็ปล่อยเขาคิดไปแล้วก็เราก็คุยกันแล้วอธิบายให้เขาฟังแล้วเราก็ต้อง promise future ให้เขาแค่นั้นเอง
อืม
มันคือวันนี้เด็กรุ่นใหม่ต้องการ future มากกว่าคำว่า future สำคัญอย่างกว่าอย่างอื่นหมด แต่เขาจะมองเห็นปัญหาตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้เพราะเขาเห็น ว่าหมดปัญหาเหล่านั้นจะไป block future เขา
อืม
ถ้าเราบอกว่าปัญหาเหล่านั้นไม่ block future เขานะ future เข้ามาเนี่ยอย่างนี้นี้ ขอให้ เรามาร่วมกันอย่างนี้ก็จบแต่ว่าวันนี้เราไม่ยอมไม่เข้าใจเขา
อืม อืม
แล้วก็คิดว่าเขากำลังจะสั่นคลอน regime ซึ่งจริงๆแล้วเขาเพียงแต่จะเตือน regime ว่าเฮ้ยคิดถึง future พวกเราบ้างเว้ยพวกเรายังอายุน้อยยังต้องอยู่ในโลกนี้อีกหลายปี พวกคุณอายุเยอะแล้วอีกไม่กี่วันก็ลาลงแล้วยังไงก็วาง
อืม
future ให้เราด้วย มันก็เป็นแค่นี้เองจริงๆสัญญาณมันคือตรงนี้
ครับ
มีคำถามหนึงครับ เมื่อไหร่น้องสาวคุณ Tony จะเข้ามาใน club house ครับ
<laughs>
เอ๊ะ
ก็เนี่ยผมว่าแกเดินอยู่แถวเนี้ยนะครับ
เออ
เข้ามาทักทายหน่อย
โอ้โฮ เชิญครับ
โอ้โห
นะ request ปุ๊บได้เลยนะฮะ
Request ครับ
สวัสดีค่ะ
อืม
โอ้โฮ
มา
โอ้
ได้ยินเสียงเรียกหา
สวัสดีครับ
พอดีมาช่วยจัดไฟให้ ได้หลายอย่าง
อืม
คือตกงานนะคะช่วงนี้ว่างงานก็เลยต้องจัดตามสภาพอะค่ะ
ครับ
แต่ว่า
ใช้คุ้มเลยนะฮะ
จะฟัง แต่ฟังอยู่ตลอดนะคะฟังด้วยความห่วงใยค่ะ โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนแล้วก็ชุมชนคลองเตยตอนนี้ที่เจอข่าวเรื่องโรคระบาด โควิดนะคะ ก็ดิฉันรู้สึก อยากจะบอกว่าอยากจะให้กำลังใจ ก็เลยขออนุญาตพี่ชายสักนิดนึงใน ทีนี้ว่าอยากให้กำลังใจแล้วจะบอกว่าทุกคนอย่าท้อนะคะหดหู่แต่ว่าอย่าท้อแล้วก็ต้องมีกำลังใจอย่างน้อยระหว่างที่เรารอวัคซีนซึ่งยังไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ แล้วก็คนที่อยู่ใกล้กลุ่มเสี่ยงต่างๆแล้วก็ผู้ที่ต้องทำงานดูแลรักษาสุขภาพตัวเองแล้วก็ ให้
ป้องกันตัวเองเยอะ
ป้องกันตัวเองเยอะๆนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเราสองคนพี่น้องก็รอดมาจากการที่
ๆผมไม่รอดป้องกันแล้วไม่รอดประมาท
<laughs>
การตกการตกการตก
ก็การจะตกนะคะอย่างแรกการจะตกแล้วก็คนเราต้องอยู่ด้วยความหวังค่ะวันนี้หลายคนหดหู่แบบไม่มีความหวังก็อยากจะมายืนยันบอกว่าต้องมีความหวังค่ะดูพี่ชายสิคะ ป่วยมากแต่สุดท้ายแล้วกลับมาสุขภาพแข็งแรงนะคะเผลอๆแข็งแรงกว่าเดิมใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
ค่ะนะคะค่ะ
ครับผม
ขอบคุณครับ
โอ้
ขอบคุณทั้งสองท่าน
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
นะครับ
ับ
ขอบคุณทั้งสองท่านมาก
ขอบคุณคุณเกียรติพัฒน์ด้วยนะครับครับผม
ครับ
ครับ มีคำถามครับว่า
ครับ
ลุง Tony อยากกลับไทยหรือยังครับ
ผมเนี่ยนะก็ เดือนกรกฎาคมนี้72แล้วนะครับ
โอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่อะไรเท่ากับว่าคิดถึงลูกถึงหลาน นะครับมันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เฉยๆลูกหลานเขาก็มาหาได้ไม่เป็นไร
ครับ ครับ
นะครับผมก็ โอเคให้กลับให้ ถ้าได้กลับก็ดีใจไม่ได้กลับก็ไม่เป็นไร
ครับ
อย่างที่บอกอะโลกทั้งโลกคือบ้านของเราอยู่ไหนก็ได้ นะครับได้กลับก็ดีใจไม่ได้
ครับ
ครับ
กลับก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถาม
ครับ
อืม
ถ้ากลับไปทำอะไรอยากเลี้ยงหลานนะ หลานกำลังน่ารักมากเลย
อืม
เพราะฉะนั้นอยากเลี้ยงหลาน4 คนแล้วหลานเนี่ย
มีคำถามขึ้นมาบนหน้าจอว่าคิดยังไงกับวิษณุเครืองามครับ <chuckles>
ก็เสียดายฮะ เสียดาย เพราะว่า เขา คืออุตส่าห์ไปเรียนถึง เบิร์กลีย์มาเป็นด็อกเตอร์ การใช้กฎหมายของท่าน น่ารังเกียจมาก เสียดายที่ผมไปชวนออกจากเลขาครม.มาเป็นรองนายก
โอ้โฮ
อืม
เสียดาย
พลาดแล้วฮะพลาดมากเลยครับ
ครับ
ผมพลาดฮะผมพลาดผมผิดแล้ว
ใช่ฮะพลาดมากเลยครับอันนี้ต้องโทษคุณ tony แล้ว
ผมพลาดผมผิดผมไปแล้วผมต้องขอโทษด้วยถ้าใครไม่ชอบเขา